อันนี้คือ พิพิธภัณฑ์เขาค้อครับ
เลิกหมดแล้วเกม
โทษนะครับ
เลิกทุกอย่างครับสวัสดีครับมากี่ท่านครับ
สอง
ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ60กันหรือยังครับ
ไม่ถึง
มาถึงสองท่านเลยนะครับสองท่านนะครับสักครู่ครับ
ครับ <laughs>
นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ ก็มี เก็บค่าบริการถ้าอายุไม่ถึง60คนละ10 บาทครับ เดี๋ยวผม ไปให้ดู เอาเป็นว่าที่คลังอาวุธ ที่ใช้สู้รบกันสมัยก่อนเขาใช้อะไรบ้าง ก็มีประวัติเลยครับเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2524 ได้คุ้มกันขบวนสก ไปที่เขาตะเคียนนึกถึงที่ บ้านเสลียงแห้งได้ถูกปพคซุ่มโจมตีจรวด RPG พลประจำรถได้ยิงต่อสู้ด้วย M16 มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1 นายบาดเจ็บ สำหรับไม่มีการสูญเสีย ก็ไปกับรถถังคันนี้มั้งประมาณว่า เขาก็มี ประวัติบอก อันนี้ก็คือ เทศตรวจการสอนที่นั่งครับ ปฏิบัติการในพื้นที่3จังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกเลย ก็ใช้ปฏิบัติการ ใน3จังหวัด อิทธิปืนช้าง ก็ น่าจะมีความสำคัญ ของ สถานที่ครับ อ๋ออันนี้เป็นปูนเลย ปืนใหญ่ เบากระสุนวิถีโค้ง 95 มิลลิเมตรครับ ปฏิบัติการรอยต่อ3จังหวัดตั้งแต่ 2511 ถึง 2525 อัตราความไวอันนี้ก็บอกประวัติของปืน สมัย ก็เนาะ มันไปตามยุคตามสมัย ตามยุคตามสมัย อันนี้ห้องพักเจ้าหน้าที่อันนั้นก็คือห้องน่าจะเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นหอเขาก็ห้ามขึ้น เพราะว่า ก็มีประวัติหมดนี่ เรียกใช้งาน 13 ที่นั่งครับ ที่ด้านบนก็บอกอยู่ อามี ก็เมื่อก่อนนี้ก็คงใช้ชีวิตกันลำบากน่าดู อยู่บนเขาทางก็ไม่สะดวกนี้ แบกหามคานขึ้นกันยังไงไม่รู้ อันนี้ก็เป็นปืนใหญ่ ที่สี่ โค้ง 25 บริษัทเมโทรมิเนอร์จำกัดได้สนับสนุนการยุทธภาเมือง การผลิตศึกก็คือมีส่วนร่วมในการพัฒนา ถนนหนทาง ที่เปิดเส้นทางในการลุกคืบหน้าและไปปกควางดักไว้และสร้าง การลำล่องเพื่อใช้เป็นเส้นทางในการ ทำงานก็เป็นหน่วยที่เป็น ทำงาน ก็ขนาดเมื่อก่อนนี้ก็คงจะใช้บังเกอร์แบบนี้ทำงานครับ ก็ความเสี่ยง ก็ประมาณนั้น ก็พิลินสรรหา ก็คือชื่อของกระสุนปืน น่าจะเป็น ประมาณนั้น ก็สมัยก่อนก็ยังใช้แบบนี้เข็นดึงลากเนาะ ก็คง อันนี้เป็นภาพของการต่อสู้ เมื่อก่อนนี้ ก็อย่างว่ากำลังทางฝ่ายรัฐก็น่าจะเยอะกว่า ฝ่ายเราได้ยุทธการสำคัญรวม 12 ครั้ง อันนี้ก็คือประวัติการยึด 2500 ภูขี้เถ้าตั้งแต่ 2511 เอ้า 11 เหรอ โอ้โหมันที่จริงมันรบกันมาแต่แยกทางความคิดผมนึกว่าเริ่มปี 2116 ครับ ตั้งแต่ปี 2111 มันมีผกค.แล้วเหรอ ผู้ชี้เท่า นั่นแสดงว่าพวกนักศึกษามาร่วมกับเขาทีหลัง หรือเปล่า ที่เรื่องแตกแยกทางความคิดกันตอนประท้วง ก็ระบบ คอมมิวนิสต์ ก็ระบบการปกครองและแต่ความเชื่อของคนแต่ที่แน่ๆระบบนั้นได้ทำลายระบบสถาบันแน่ๆ นี่ก็เป็นเครื่องบิน รบสมัยก่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูจุดชมวิวฝั่งนี้ครับเพราะมองมาจากด้านโน้นมันสวยเหลือเกิน จุดชมวิว โอ้โห วิวสวยมาก ก็วิว ความสวยงามเกินคำบรรยายครับดูชัดๆณจุดนี้เดี๋ยวจะซูมให้ดู ซูมได้หรือเปล่า มีซูมด้วย เขลางนครลำปาง ชมดอกกุหลาบ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์อาวุธครับ เครื่องยิงลูกปืนระเบิดคอ 4.2 ก็สุ่มยิงสุ่มไปโดนก็จม ตรงนี้เขาให้ถ่ายรูปได้นะครับ หมายถึงว่าถ่ายรูปคู่ แบบนี้ ทำเป็น action ยิง ได้ ตุ๊บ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  เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆเลย นี่ครับใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาก็ดูจากตรงนี้ หรือใครมีโอกาสตามมาก็ดูไว้ครับ เพราะยังไม่เห็นเพื่อนที่ ใน YouTube ลงคลิปนี้ให้ดู คนอื่นเขาก็อาจจะมีทำแต่ว่าเราไม่ได้ไป ติดตามเขาก็เลยไม่เห็นว่าเขาลงหรือไม่ลง ก็เป็นที่จัดแสดง คลังอาวุธเฉยๆครับ เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นไปที่ อนุสาวรีย์ผู้เสียสละก็คือผู้ที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์สู้รบ เขานำมาไว้ที่ ข้างบนนี้ สวยงาม ทองอะไรก็สวยอยู่ที่ไหนก็สวย จากการสู้รบกันตั้งแต่สมัยก่อน ออกโจมตีทางอากาศในการปราบปรามปกคเครื่องบินตกบริเวณเขาปู่ พิกัด ตั้งใจ และสูญหายไปอ๋อ นักบินสูญหายในขณะสู้รบ ถูกเครื่อง ทางเขาย่าอ๋อ เขาย่าก็ทางพระตำหนักเขาค้อครับ ต้นคริสต์มาสสวาย คือชื่อเหรอ ก็ ตบท้ายดูประวัติ การต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ในพื้นที่กองทัพภาค 3บริเวณรอยต่อ 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดพิษณุโลกเลยจังหวัดเพชรบุรี มีประวัติการ สู้รบยาวนานเป็น10 ปีตั้งแต่พ.ศ. 2511 ครับ ผมได้อ่านประวัติ ก็แค่พ.ศ. 2516 ก็แสดงว่า มีมาก่อนการ นักศึกษาเดินขบวน ระบบคอมมิวนิสต์เข้ามาตั้งแต่สมัยโน้นแหละ 24ซึ่งมีหน้าที่เอาชนะ คอมมิวนิสต์ในพื้นที่ได้เปิดสู่ ผาเมืองเผด็จศึกหนึ่งเพื่อยึดและขับไล่ปกคในเขตเขาค้อ สามารถยึดเขาค้อได้ ด้วยการสนับสนุนการ หนุนยิงของ พันป3404และจัดส่งกำลังไปทาง ศรีนครสวรรค์พิษณุโลกซึ่งมีที่ตั้งอยู่ห่างกันเขาค้อประมาณ7 กิโลซึ่งมีผลสำเร็จ ฝ่ายลาวสามารถก่อสร้างทางและขยาย เข้าไปใน เขาค้ออย่างรวดเร็ว แต่การที่จะเอาชนะในเขตเขาค้อ ขันจำเป็นต้องมีฝ่ายลาวที่มี อีกสมองเข้าโจมตีที่มันของเขาบริเวณ อ๋อ เขาห้วยทรายทุ่งหรือผงเขาย่าเขาปู่เขาตะเคียนโงะและ
ผมไม่ตั้งของก็ตั้ง
เมืองย่านางครับ จึงได้เปิดเมืองพยสอง ปี2524และเคลื่อนย้าย อ๋ออันนี้ก็คือประวัติ ของการต่อสู้ในสมัยนี้สำหรับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ เสียชีวิตจากการบัญชาการที่เขาค้อตั้งชื่อตาม ท่านผู้นี้ครับ พันเอกอิทธิสีมาลักษณ์ครับเป็นผู้บัญชาการรบที่นี่ เสียชีวิตตั้งแต่พ.ศ. 2523 ครับ ก็ ชื่อฐานอิทธิ ตามผู้นำกองกำลังก็สมควรแล้วก็สาธุด้วยครับ